จึงต้องก้าวหน้า ไปอยู่ทางไหนก็ตาม
ครับและนี่เราก็มาถึงทางที่จะขึ้นตรงภูเขาทองแล้วนะครับ
ก้าวหน้าดีเหลือเกิน ต้องนึกถึงคำตอบของพระพุทธเจ้านั่นแหละ
นี่นะครับ พระบรมบรรพตภูเขาทองนะครับเห็นไหม Welcome to เห็นไหมครับ
ว่า และพระเจ้าต้องรู้อะไรก็ดี เรื่องการปฏิบัติของตนนั้นเคยเป็นเหตุ
ทางขึ้นนี่คือทางขึ้นนะฮะดู
จึงจะก่อให้เกิดความทุกข์
นะฮะจะเป็น ในลักษณะอย่างนี้ครับ
ความเป็นเขาเป็นผู้
ก็จะมีนี่ไม่ใช่วันหยุดนะ
เป็น
แต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมีคน
ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าธรรมะ
เดินขึ้นไป
ก็คือว่าถือธรรมะแล้ว
พอประมาณนะครับปกติก็จะมี
เป็น
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มา
ในโลกธรรมะในการปฏิบัติธรรมะก็จะต้องว่าไม่รู้จักพอเหมาะพอ็ดี
ชมนะครับ ก มีพ่นไอน้ำออกมานี่เห็นไหมฮะดูโอ้โหดูสวยมากครับ
เราดูในเรื่องนัก ในการที่จะแสดงออกไหมอย่างดี
เห็นไหมฮะนี่ถ้ามองจากด้านนี้โอ้โหดู
แล้วก็เกิดโทษกับตัวเองด้วย
จะเห็นยอด ของภูเขาทอง
แล้วกันไป การปฏิบัติธรรมะจึงต้องนึกถึงสิ่งแวดล้อมไม่มากเลยเหมือนกัน
โอเค นี่คือทางขึ้นนะครับ
เรารู้แล้วว่าธรรมะข้อนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้ต้องนั่งอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ต้องกำหนดอย่างนี้
ก็จะมีคนเดินขึ้น ประปรายประปรายอยู่ แต่ตรงนี้สวยครับ
ต้องวางใจอย่างนี้ทำใจอย่างนี้
แล้วก็จะมีพ่นไอน้ำขึ้นมา จะมีละอองน้ำนะ
แต่ว่าพอเวลาเราปฏิบัติไปจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำถึง
ตรงนี้เป็นเหมือนกับ น้ำตกทำเป็นน้ำตกลงมานะฮะ เหมือนสวงสวรรค์เลย
ทำไปด้วยความไม่รู้ผิดไม่คิด
ดูนะครับ ก็จะเป็นไอแบบ
ไม่ถูกต้องชัดเจน
ดูนะครับ
ก็ทำให้
มีพ่นน้ำออกมาสวยมากครับ
เกิดผลตามที่ต้องการ
อาจจะดูเหมือนหมอกเหมือนอะไรแต่ว่าก็
เมื่อเกิด ผลตามที่ต้องการแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมา
ดูดีดูสวยนะครับ
ก็เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญ
โอ้ เห็นไหมครับ
ตำหนิติเตียนคำปฏิบัติ อย่างที่บางท่านพูดว่า คนที่เข้ามาสู่ศาสนานี้บางคนอยากจะเอามรรคผลนิพพานในวันนี้พรุ่งนี้
เรามาตรงนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นขึ้นมาประมาณชั้น 2นะครับ
เมื่อไม่ได้ว่าวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ถือว่าไม่เก่งไม่จริงไม่สำคัญ
นี่จะเป็นเหมือน
ไม่จริงอย่างที่ได้พูดมา ไม่จริงอย่างที่ได้ยินมา
น้ำตกมาเลยเห็นไหมครับ เหมือนน้ำตก
ไม่จริงอย่างที่คุยกัน
ทำเป็นน้ำตกออกมา
นี่แหละเรื่องสำคัญเป็นอย่างนั้นและก็เกิดความ
นี่
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ฟุ้งซ่าน พอเกิดความฟุ้งซ่านก็ออกนอกแนวแล้ว
เห็นไหมครับ
ก็ฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา
นี่คือขึ้นมาตรงชั้น 2แล้วนะครับ
หลักที่ดีก็คือการปฏิบัติธรรมแต่ฟุ้งซ่านเห็นว่าไม่ดี
มีต้นไม้มีอะไรดูร่มรื่นนะครับ
พอฟุ้งซ่านว่า
ไหม
เห็นไหมครับ
ไม่ดีไปแล้วมันเกิดความฟุ้งซ่านต่างๆ
นะตา ติดหูปิดตา
โดยประการต่างๆพระท่านบอกว่าให้อย่าประมาทก็ว่าไม่สำคัญไปแล้ว
เห็นไหมครับโอ้ดูข้างบนนี้ดูสวยครับ
ได้บ้าง
พระท่านบอกว่าให้มีสติ
แต่ว่าที่แม่สอนหนูมา ตรงนี้ก็มีอ่ะเห็นไหม
ว่าให้มีสัมปชัญญะ มีปัญญา
เห็นไหมครับ
ก็ไม่เชื่อไม่ฟังซะแล้ว
นี่อีกชั้นหนึ่งนะฮะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมฮะ
เพราะว่าไม่มีความหมายอะไร
บรมบรรพต
เพราะว่าไปทดลองมาแล้ว
จะเป็น เหมือนกับว่าจำลองออกมาจะเป็นในลักษณะนี้
การปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติวิธีนี้เคยปฏิบัติมาแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ ไม่จริงอย่างที่ได้ยินได้ฟังมา
สวยนะครับสวยสวย
เมื่อปฏิบัติไปแล้วจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
เขาก็จะมีแบบ ต้นไม้แบบอะไรมาปลูกเยอะแยะเลย
หรือจะได้รับความสงบ
แล้วก็ดูร่มรื่นมากครับ
จะได้รับความ
ถ้าใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาสัมผัสดู
เยือกเย็นใจ จิตใจจะดีจิตใจจะอบอุ่น
นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เขา
จะรู้จัก
ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาอันนี้คนไทยเราอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำ
ในเรื่องต่างๆถูกต้องตามความเป็นจริง เมื่อไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็เกิดความ เบื่อหน่ายฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านนั้นทำให้เกิด
เห็นไหม
อันตรายได้หลายอย่าง
ก็จะมี
ผลกับวิกลจริตไป
คนที่ขึ้นมากราบไหว้นะครับข้างบนนะมี
ก็ได้ก็มี ความวิกลจริตในการปฏิบัติธรรมนั้นก็อาศัย
ก็จะทำเป็นน้ำตกออกมาอย่างนี้
ความเข้าใจไขว้เขวไปอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน คือเข้าใจไขว้เขวไปว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ไม่เป็นผลดีจริงๆอย่างที่พูดกัน
มีเต่าด้วย
ไม่เป็นผลดีอย่างที่กล่าวกัน อย่างนี้ก็ทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน ออกไปนอกแนวนอกทาง แล้วไปยึดเอาในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
โอ้ เห็นไหมครับนี่โอ้มี
คล้ายๆกับว่าสิ่งนั้นดีกว่าธรรมะ
ดูเต่านะครับเต่าพันปี
เราก็ไปยึดเอามาเป็นข้อปฏิบัติเป็นแนวปฏิบัติของตนเอง มีมากเหมือนกันี
สวยงามครับม
แท้ที่จริง
รูปปั้นสัตว์หลากหลายมากเลย
ที่เขาปฏิบัติเขาทำกันอยู่นั้น
แล้วก็มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่
บางสิ่งบางอย่าง จะเป็นประโยชน์แก่เขา
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ
ดีประโยชน์แก่เขาดีต่อเขา แต่ว่าเราไปทำนั้นก็ไม่ดีเหมือนกับเขา
เห็นไหมครับ
ก็ต้องระมัดระวัง การปฏิบัติธรรมะเป็นของดีแต่ว่าเราปฏิบัติไม่สามารถที่จะทำได้ เหมือนกับเขาก็ต้องนึกไว้ให้ดี
เราขึ้นมาสูงสูงขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่แหละท่านทั้งหลายเรื่องของความพอเหมาะพอดี
เห็นไหมครับ
แม้ในการปฏิบัติธรรมนะในการปฏิบัติธรรมนั้นยิ่งมีความสำคัญ
จะมี สูงขึ้นสูงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสูงๆให้ดู
อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็ต้องรู้จักมัชฌิมาปฏิปทา
ไม่ได้มาเดินนานนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกัน
คือทุกอย่าง
ว่า
มรรคมีองค์แปดประการต้องปรับ
นี่เห็นไหม ศาลาอิน
ให้พอเหมาะพอดี
ทรคันชิตอะไร
ไม่ใช่ว่า
ที่มองเห็นเนี่ย
อย่างนี้มากเกินไป อย่างนั้นน้อยเกินไป
นี่เป็นทองเหลืองนะครับเป็น
ต้องให้อยู่ในเกณฑ์พอเหมาะพอดีทั้งนั้น
สุนัขทองเหลือง หล่อมาจากทองเหลืองเลยนะครับก็ต้องมาขัดเพื่อให้ดูเงานะครับ
มรรคมีองค์แปดประการถ้าจะตั้งปัญหาถามว่าดีไหม ก็ต้องตอบกันว่าดี
เราเจอแล้วครับ
แต่ทำไมถึง
หมูสีกุลของเราเลยเนี่ย
ไม่ดีสำหรับบุคคลเพราะว่าบุคคลบางคน
ดูหมูดูหมู ทุกคนมาต้องมาขัดนะครับ
เอามรรคมีองค์แปดประการนั้นไปปฏิบัติจนเกินกว่าเหตุ
เป็น ในลักษณะของ
และไม่เกิดเป็นผลดีแก่ตนก็เกิด
ถือเคล็ด ต้องขัด
ความรู้สึกว่ามรรคมีองค์แปดประการนั้นก็ไม่ดีไปอีก
เห็นไหมครับ
อย่างนี้
มี
ต้องกำหนดไว้ให้ดีถ้าไม่กำหนดให้ดีแล้ว
รูปปั้นพระแม่ธรณีอันนี้เพิ่งปั้นมาได้ไม่นานนะครับ
ก็จะก่อให้เกิดเป็นโทษได้ ฤดูที่
โอ้มี
มีการ บวชการเรียนกันก็ดีหรือบวชชั่วคราวก็ดี
ร้านกาแฟข้างบนนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะมีกาแฟด้วยโอ้
ผู้ที่เข้าบวชนั้นก็มักจะนึกว่าบวชแล้วก็จะได้อย่างนั้นอย่างนี้
ทันสมัยดีครับ วัดเฉพาะ
แต่ถ้า
เงินสดเท่านั้น
เป็น บวช 15 วัน
โอ้โห
เดือนหนึ่ง หรือบวช1 พรรษาก็ตาม
กาแฟภูเขาทองเลยนะฮะ
จะเร่งให้ได้วันได้คืนนั้นก็ไม่ได้
เห็นไหมครับมี
บวช 15 วัน
โอ้มี
พอ2 วัน 3 วันก็ต้องนั่ง
ที่ให้นั่งกินโอ้บรรยากาศชิลๆโอ้น่าลองน่าลองครับเดี๋ยววันหลังเราต้องขึ้นมา
4-5 3 โมงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแล้ว ก็จะเอาอย่างอื่นแม้แต่การห่มจีวร
จัดกันหน่อยแล้วครับมีร้านกาแฟตรงภูเขาทองนี้ด้วย
ก็ต้องใช้เวลา
โอ้ข้างบนนี่ตีระฆังกัน
4 วัน 5 วันถึงจะห่มได้คล่อง
ตีกลางงานกันเลย
จึงการปฏิบัติตามธรรมะตามวินัยเป็นวิธี
เห็นไหมครับ มีค้องด้วยค้องอย่างใหญ่เลย
เราไม่หลงลืม ไป การปฏิบัติตามวินัยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เห็นไหมครับ นี่อีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ชั้นบนสุดนี่นะครับก็คือภูเขาทองจริงๆตรงนี้ยังไม่ได้ถึงที่สุดนะครับ นี่มี ค้องใหญ่ ด้วยนะครับ
ระวัง มีคนสงสาร
เห็นไหมครับ
อะไร
มีระฆังที่อยู่รอบนอกเนี่ยระฆังนะฮะเรียงกันอยู่เลย
ใจดีใจว่า
ใครที่ขึ้นมาทำบุญก็สามารถที่จะลั่นระฆังได้
ทั้งหมดมีหรือเปล่า
นี่คืออีกชั้นหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนชั้นสูงๆอีกต่อหนึ่งนะครับ มีเขียนเวลาเปิดปิดด้วย เปิด 7 นาฬิกาปิดถึง 19 นาฬิกา เดี๋ยวลั่นระฆังก่อน
พิจารณาให้
และนี่ กำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
พอเหมาะพอดีแล้วจะเกิดผลดี
นี่เป็นทางขึ้น
การปฏิบัติธรรมของคฤหัสถ์ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับผู้ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา
สูงไม่สูงมองดูนะฮะจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมองสามารถที่จะมองเห็น
ในเวลานี้ในปัจจุบันนี้
ทิวทัศน์ ของกรุงเทพได้ในระดับหนึ่ง
คฤหัสถ์ ที่รักในการปฏิบัตินั้นมีมากขึ้น
เห็นไหมครับนี่คือ องค์ภูเขาทองนะครับข้างบนยอดภูเขาทอง
ถ้าจะพูดแล้วก็เรียกว่ามีมากขึ้น ว่าปกติธรรมดาจะเข้าไป
เห็นไหมฮะก็จะมองเห็นข้างล่างอยู่
มีคนสนใจในการปฏิบัติธรรมะอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างมาก
ที่เป็นถนนตรงโซนตรงนั้นเขาจะเป็นร้านขายไม้แต่ก่อนนี้ ขายไม้เยอะมากครับ
มีมากมีจำนวนมากขึ้น
แล้วอยู่ข้างบนนี้ก็จะมองเห็น
การที่ไปสนใจอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ดีแล้วแต่ว่าก็ต้องนึกถึงความพอเหมาะพอดี
ศาลาว่าการกรุงเทพที่มองเห็นจั่วอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็ เป็นวัดราชนัดดานะครับ
ไปพบกับสำนักบางแห่งเข้า
จะมองเห็นเลย
ก็รู้สึกว่าหย่อนไป
เห็นไหมครับ
เราก็รู้สึกว่าหย่อน
ขึ้นมาสูงแล้วสูงแล้ว
ก็ไม่อยากจะเข้าไป ไปพบบางสำนัก เราก็รู้สึกว่าตึงไปเราก็ไม่อยากจะเข้าไป
ตรงนี้
จึงต้องปรับตัวเองให้พอดี
เขาเรียกว่าถ้าใครมีบุญก็จะขึ้นมาได้สูงสุดเลยนะครับ
ถ้าเขาตึงไปเราก็เอาแต่พอเหมาะพอดีของเรา
เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นไปให้ได้
ถ้าเขาหย่อนไป เราก็กวดขันตัวของเราเองขึ้นมา
สูงที่สุดเพื่อไปดูจุดชมวิว ของ
ให้พอเหมาะพอดีไม่ไปรีบร้อนไม่ไปรีบร้อนไม่ไปโพส
กรุงเทพ อยู่ตรงนี้ก็จะมองเห็นนะครับมองเห็นกระทรวงเกษตรกระทรวง
สำนักนั้นสำนักนี้
คมนาคม
ถ้าหากว่า
เห็นไหมครับ
ไม่ได้
ถ้าอยู่ ก็จะมองเห็น
ตัวมากน้อย
วัดสุทัศน์เห็นยอดของเสาชิงช้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับวัดสุทัศน์ก็อยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมครับนี่คือวิวของกรุงเทพ
ถ้าทำไม่ถูกต้อง
ที่เรามองเห็นเหลืองๆตรงนู้นก็คือ
ปรับตัวเองให้ได้เมื่อเราอยู่ในความพอเหมาะพอดีแล้ว
วัดโสมนัส
เราจะเห็นผล
เห็นไหมครับ
แก่ตัวเองตัวเองก็จะรู้เองว่าดีอย่างไรไม่ดีอย่างไร
สูงไหมครับสูงนะขึ้นมาแล้วโอ้โห ถ้าคนกลัวความสูงก็
ความพอเหมาะพอดีนั้นจึงกล่าวได้ว่า
ขึ้นมาแล้วก็จะใจวิววิว เดี๋ยวเรา
เป็น
ขึ้นข้างบนนะครับ
เรื่องที่ใช้ได้ทั่วไปจะเป็นเรื่องธรรมดา
เดินเร็วนิดนึงตอนนี้
ก็ใช้ได้แต่เป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมก็ใช้ได้
นี่คือทางขึ้นไป ข้างบน
นั่งพอดียืนพอดีเดินพอดีนอนพอดีนั่งพอดีนี่
เห็นไหมครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆ
ก็ใช้ได้ การปฏิบัติธรรมจะปฏิบัติวิปัสสนาก็ตามปฏิบัติสมถกรรมฐานก็ตาม
เข้าไปลัดเลาะขึ้นไปดูข้างบน อาจจะมีบางคนที่ยังไม่เคยขึ้นมาตรงภูเขาทอง
ทำให้พอเหมาะพอด
สำหรับเราก็ได้ขึ้นีมาหลายรอบแล้วแหละ
ไม่เกินเลยไป
เพราะว่ามาอยู่ใกล้ที่ทำงานว่างๆแล้วก็
ก็ทำให้ได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้น
สามารถเดินเข้ามาเล่นได้เลย
ท่านที่จะ ปฏิบัติธรรมก็ตามหรือท่านจะฟังเรียนธรรมดาก็ตาม
ภูเขาทองนี่เขาให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้แต่ต้องเสียตังค์นะครับเสียตังค์ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นคนไทย
ให้คำนึงถึงความพอเหมาะพอดีเสมอ ให้รู้จักคำว่าพอเหมาะพอดี
ไม่ต้องเสียตังค์ ก็เหมือนกับ
และสร้างความ
วัดโพอย่างนี้วัดโพนักท่องเที่ยวก็ต้องเสียตังค์
พอเหมาะพอดีให้มีขึ้นในชีวิตของตนเอง
แต่
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
คนไทยเราไม่ต้อง เพราะเป็น
แล้วก็จะเป็นผลดีแก่ชีวิตของตนเอง
สงวนสิทธิ์ให้คนไทย เห็นไหมก็จะมีฝรั่งเดินดู
ที่กล่าวมานี้ก็เรื่องความพอเหมาะพอดี ถ้าหากว่าจะให้ถูกตามหลักคำสอนจริงๆนั้นก็คือ
จริงๆเขาจะมีทางลงอีกด้านนะ
ความรู้จัก
ไม่ได้มาลงทางนี้นะ
ความพอเหมาะพอดีที่เรียกว่ามัตตัญญุตา เป็นธรรมะที่สำคัญอย่างหนึ่งปรากฏอยู่ในคำสอนเช่นในโอวาทปาติโมกข์เป็นต้น
เห็นไหมเห็นวิวกรุงเทพตรงนั้นคือตึกโบเบทาวเวอร์
ที่กล่าวมานี้ก็เห็นว่าพอสมควร จึงขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
พาเพื่อนๆขึ้นมาตรงยอดๆนะฮะ พยายามขึ้นมาให้ได้สูงที่สุดตรง เขาเรียกว่าจุดชมวิว จุดชมวิวจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ที่เราดูข้างล่างก็คือตรงนั้นที่เป็นอุโมงค์